รีบรีบรีบเว้ย อยากบ้าอะไรเนี่ย
คุณสุภาวินีสวัสดีครับ
โอ้ยไม่อ่ะไม่ต้องอ่ะขายเลย
ครับ นี่คือประกันสุขภาพปลดแล้ว ผมเกรง
เอาใหม่
นี่คือประกันสุขภาพปลดล็อก ดับเบิล แคร์ ของ Allianz Ayudhya
ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
ที่เหมาจ่ายสูงสุด สิบห้า ล้าน แล้วถ้าคุณพี่เป็นหนึ่งในสิบโรคร้ายแรง
จะยังไง
เราจะเบิ้ลวงเงินให้สูงสุด สามสิบ ล้าน
เอา
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนคุณพี่อ่านเงื่อนไขก่อนนะครับผม
ไม่ต้องอ่านหรอกเชื่อ
อ่านครับ
มันจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคต
อ่าน
โอ้ย ต้องอ่านด้วยเหรอ
ทุกหน้า
รีบอยู่ไหน ชี้มาเลย
นี่เลยครับ นี่ครับอันนี้สำคัญครับอ่านนี้ก่อนเลยไล่ลงไปเลยครับ
อ่ะอะไรจ่าย
มีปะล่ะในข้อนั้น
อะไรไม่จ่าย
ลอง อย่าไปทำเลยครับ ไม่ได้ครับ ตรงนี้จ่าย ตรงนี้ไม่จ่าย
ไม่กลัวขายไม่ได้เหรอ
ต้องไม่กลัวครับ
ตรงไปตรงมา อลิอันซ์ อยุธยา